สวัสดีครับทุกท่านครับจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวต้นโพนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อเสียงในจังหวัดนครพนมร้านที่ทำเลไม่ดีนะครับแต่ว่ามีลูกค้า ติดใจแล้วก็มีชื่อเสียงมายาวนานนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลย ไม่มีที่จอดรถ ที่ผมบอกว่าทำเลไม่ดีคือถนนแคบนะครับรถไม่สามารถที่จะสวนทางกันจอดรถจริงๆแล้วร้านนี้ไม่ใช่ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวต้นโพนะครับแต่ที่เขาเรียกเพราะว่าทางเข้าร้านจะเป็นต้นโพนะครับ ย้ายร้านแล้วครับ นี่คือร้านเดิมนะครับปิดแล้วตอนนี้ อ่ะผมเอา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับแล้วก็เอาลวก อ่าจานหนึ่งนะครับ
เนื้อมีสดเปื่อยเอ็นค่ะรวมได้ใส่เป็นรวมไปเลย
รวมเลยครับผม น้องเอารวมมิตรถ้วยหนึ่งนะ นี่ อันนี้คือของที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับจังหวัดนครพนมพริกกีครับ แล้วก็กะปิเขาจะใส่แบบนี้เลยนะครับ อ่าเราก็ตักเอาเองผักก็จะมีผักแพรวแล้วก็ใบหูเสือ ถั่วงอก กะหล่ำสลัดนะครับหั่นไว้ อ่าผมเอาแคบหมูถุงหนึ่งครับหอมมากครับ นี่นี่เนื้อลวก น้ำจิ้ม ของหวานมาส่งแล้วพอดีเลย ผมก็จะชิมน้ำก่อนนะครับ ถือว่ากลมกล่อมเลยครับผมเติมอย่างเดียวคือพริก ผ่านเลยครับเจ้านี้ ไม่ต้องเติมอะไรเลยเติมแค่พริก อย่างเดียวแคบหมูเทลงไปเลย พริกกีนะครับ ที่เป็นพริกดิบนี่นี่นี่ตัวนี้อ้าวชิมเลย ใส่เลย คำแรกจัดไป ชิมเนื้อลวกนะครับ เนื้อจะเย็นนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ลวกไว้ก็อาจจะไม่ทันนะครับทางร้านก็เลยแก้ปัญหาโดยการลวกเนื้อไว้เลย คำโตโต ร้อนครับต้อง <laughs> ใช้น้ำช่วยเสร็จแล้วครับ เรียกเก็บเงินครับผม ก็ราคาทั้งสองอย่างนะครับร้อยสิบบาทครับ ผมก็ไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่เนื้อลวกเท่าไหร่นะครับไม่ได้ถามแต่ว่ารวมกันก็คือร้อยสิบบาท อิ่มเลยครับถ้วยเดียวอิ่มเลยเพราะว่าผมเป็นคนทานไม่เยอะนะครับนี่ของหวานกินไม่ได้ครับเดี๋ยวจะให้น้องเขาห่อให้นะครับ บริเวณหน้าร้านนะครับพวกแก๊ปพวกอะไรก็จะมารับตลอด ลูกค้าช่วงนี้ตอนนี้ผมนั่งทานก็เข้ามาเรื่อยๆครับผม นี่ก๋วยเตี๋ยวต้นโพ ดูครับรถรถจอดเต็มเลยนะครับอันนี้ฝั่งทางสี่แยกนะครับมาจากสี่แยกก็ได้นะครับ นี่